ทั่งหลุดลอกออกหมดนะพอหลุดลอกออกหมดข้อเคลื่อนไหวไม่ได้ นะข้อติดขัด ความพิการเกิดขึ้นเราจะเห็นคนแก่ๆเนี่ยเข่าโก่งนะใช่ไหมแล้วก็เจ็บปวดนะลุกนั่งลำบากนะมัน เป็นลักษณะที่สำคัญของโรคข้อเสื่อมเกิดกับข้อไหนบ้างทุกข้อ นะทุกข้อเลยนะข้อนิ้วมือนิ้วเท้านะคะโดยเฉพาะข้อต่อที่ต้องรับน้ำหนักมากข้อเข่าข้อสะโพกนะคะข้อกระดูกสันหลังคนที่บอกว่าเป็นอะไรนะคะกระดูกทับเส้นประสาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีภาวะข้อต่อบริเวณสันหลังเนี่ยมันเสื่อมนะ ใครบ้างล่ะที่เสี่ยงเป็นโรคนี้ นะ ทุกคนปรารถนาจะอยู่จนอายุ100 ปีเนาะ นั่นหมายความว่าเราจะเป็นหนึ่งในผู้ที่มีอาการของโรคก็คือโรคของความเสื่อมจากวัยชรานะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราพบว่า คนในยุคปัจจุบันเป็นมากขึ้นเพราะอะไรคะ อ้วน ความอ้วนเป็นสาเหตุหลัก ที่สำคัญอย่างหนึ่งนะ แล้วก็ข้อที่มีปัญหามากที่สุดในคนอ้วนคือข้อเข่าข้อสะโพก แล้วอีกอันหนึ่งเป็นโรคยอดฮิตในปัจจุบันนี้แล้วก็จะมีมากขึ้นก็คือ แม่บ้าน จะเป็นโรคนิ้วล็อก นะก็คือข้อนิ้วจะเสื่อม ข้อนิ้วจะเสื่อมนะเราจะพบว่าคนนี้ไปแล้วก็อาจจะรวมถึง คนอีก generation ถัดๆไปซึ่งเป็นไงคะเล่นคอม นะก็จะเป็นโรคนิ้วล็อกข้อนิ้วมือจะเสื่อมมากขึ้น นะข้อนิ้วมือจะเสื่อมมากขึ้น มาดูอีกนิดนึงก็คือสาเหตุสำคัญของโรคนะตอนนี้เราอาจจะอยากรู้ว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงเหมือนมะเร็งไหม นะเหมือนมะเร็งไหม ข้อปกติเนี่ยเหมือนเนื้อเยื่อทั่วๆไปคือจะมีการ สร้างซ่อมแซมตัวเอง นะ balance หรือสมดุลกับการสลายอยู่ตลอดเวลานะ แต่ทำไมคนแก่เสื่อมล่ะ เป็นเพราะว่าการสร้าง ซ่อมแซมตัวเอง